สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการปรับสมดุลฮีโร่นะครับก็เป็น patch ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะฮะก็สำหรับ patch นี้เนี่ยนะครับจะมีการปรับสมดุลฮีโร่อยู่ 5 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีโคลอสซัสนะครับเป็นฮีโร่ตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็มีเฮรานะฮะมีฮักนะครับมีบิสแล้วก็มีวอร์แมชชีนนะครับมี 5 ตัวด้วยกันนะครับที่มีการปรับนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีการปรับอะไรบ้างปรับ skill ไหนยังไงบ้างนะครับโอเคครับไปดูกันเลยดีกว่าจัดไป ฮีโร่ตัวแรกเลยนะครับกับโคลอสซัสนะครับเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะพี่กระโปกเหล็กของเรานั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้มีการปรับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีการ buff ขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ patch นี้เนี่ยเขา buff ในเรื่องของ damage นะครับแล้วก็ลดเวลา cooldown ของ skill ลงไปนะครับทำให้ตัวโคลอสซัสเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำ damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ damage แรงขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้นะครับก็จะมีการปรับอยู่2 skill นะครับมี skill ที่ 1 แล้วก็ ultimate skill ของเขานะครับสำหรับ skill ที่1นะครับมีการลดเวลา cooldown ของ skill ที่ 1 ลงไปนะครับโคลอสซัสเนี่ยนะครับ skill ที่ 1 ไม่ว่าจะเลเวลเท่าไหร่นะครับ cooldown ของเขาก็จะอยู่ที่ 10 วินะครับตอนนี้ก็ถูกปรับลดลงมาเหลือแค่ 9 วิแล้วนะฮะลดลงมาวิหนึ่งนะครับแล้วก็ ulti ของเขานะครับมีการลดเวลาชาร์จจากเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 19 16 13 10 วินะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 16 13.5 11 8.5 วินาทีนะครับแล้วก็ได้มีการเพิ่มโบนัส damage ของ ultimate skill ของเขานะครับแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage โดยรอบจาก 50% เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 70% เลยนะครับบอกได้เลยว่าโคลอสซัส patch นี้เนี่ยนะครับ skill ที่1เนี่ยใช้ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยใช้ได้ไวขึ้นแล้วก็ damage แรงขึ้นแน่นอนเลยนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะเรียกได้ว่าโหดขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันจัดไป ตัวที่2นะครับที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของเฮล่านั่นเองนะครับเฮล่าเนี่ยเมื่อ patch ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการ nerf นะครับมา patch นี้เนี่ยก็มีการปรับขึ้นอีกแล้วนะฮะคือ patch ก่อนที่มีการปรับเนี่ยนะครับเขาได้ nerf ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเฮล่าของ skill ที่ 1 ลงไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับมันเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับสำหรับความเร็วเคลื่อนที่ของ skill ที่ 1เรียกได้ว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับปรับไปปรับมาอยู่นี่แหละนะครับสำหรับ patch นี้นะครับก็จะทำให้เฮล่าเนี่ยนะครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่ช่วงต้นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับเฮล่าเนี่ยมีการปรับแค่ skill ที่ 1 เท่านั้นนะครับมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเมื่อกดใช้ skill จากเดิมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ 10 15 20 25 30% นะครับถูกปรับมาเป็น 20% ตลอดเลย แต่ว่าเขาจะมีการเพิ่มอีก 2% นะครับทุกๆเลเวลที่ฮีโร่เนี่ยมีเลเวลที่เพิ่มขึ้นนะครับบอกได้เลยว่าเฮล่า patch นี้นะครับ skill ที่ 1 เมื่อเรากดใช้เนี่ยความเร็วเคลื่อนที่มันจะเร็วกว่า patch ที่แล้วแน่นอนเลยนะฮะก็จะมีการปรับแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเฮล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับจะเป็นตัวอะไร ฮีโร่ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือฮักนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ตัว main ของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะฮะก็สำหรับ patch นี้นะครับก็ได้มีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะครับซึ่งตัวของฮักนี้นะครับเขาได้มีการเพิ่มในส่วนของการฟื้นฟูให้กับฮักนะครับทำให้ฮักเนี่ยนะครับมีการฟื้นฟูที่เยอะยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ยืนเลนได้ต่อเนื่องได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะซึ่งเขาได้มีการปรับในส่วนของ skill ติดตัวนะ ถ้าพูดถึง skill ติดตัวของฮักเนี่ยนะครับเวลาเรากดใช้ skill หรือว่าโจมตีธรรมดาเนี่ยตัวฮักเนี่ยมันก็จะสร้างโบนัส damage แล้วก็ฟื้นฟู HP นะครับซึ่งไอการฟื้นฟูของ skill ติดตัวตรงนี้แหละนะครับที่เขาได้มีการเพิ่มนะครับปรับโบนัสฟื้นฟูจากเดิมเนี่ยนะครับผม 20% 20% 25 30% นะครับถูกปรับมาเป็น 20% 20% 25 แล้วก็ 30% แปลกใจใช่ไหมนะครับว่าทำไมมันเหมือนเดิม ฟังดูตะกี้ตัวเลขมันอาจจะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาได้มีการบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปเล็กน้อยด้วยนะครับในเรื่องของค่า HP ที่เราสูญเสียไปณขณะนั้นนะครับก็จะบวกไปเลยนะครับ 1% 1.5 2 3% นะครับตามค่า HP ที่เราสูญเสียไปนะครับซึ่ง patch ที่แล้วเนี่ยไม่มีนะครับตรงนี้ ถ้าเปรียบเทียบการฟื้นฟูจาก patch ที่แล้วนะครับสำหรับ patch นี้ก็ได้มีการเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับไม่เยอะจนเวอร์วังเกินไปนะครับก็จะมีการปรับอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับฮักของเรานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวต่อมาที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของ Beast นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าฮีโร่ตัวนี้นะครับจากที่แบบฮีโร่ท้ายตารางนะฮะมีการ buff ขึ้นต่อเนื่องนะครับจนตอนนี้แม่งติด top 10 แล้วนะครับสำหรับฮีโร่ที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับ Beast นะครับบอกได้เลยว่า Beast เนี่ยเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับยอมใจมันจริงๆเลยอะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้นะครับก็ได้มีการ nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของ Beast นะฮะซึ่งมีการลดในส่วนของโบนัส damage นะครับเพื่อให้เจ้า Beast เนี่ยนะครับมันมี damage ที่เบาลงนะฮะสำหรับ patch นี้นะครับซึ่งได้มีการปรับในส่วนของ skill ที่3 ultimate skill ของเขานั่นเองนะครับ skill ที่3 ulti เนี่ยนะครับมีการปรับลดโบนัส damage ของ skill นี้ลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 50% 75 100 แล้วก็ 125% นะครับถูกปรับลดลงมาเหลือแค่ 50 70 90 แล้วก็ 110% นะครับก็เรียกได้ว่าลดลงมาในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ damage ของ skill ulti ของเขานะครับก็จะมีการปรับอยู่แค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Beast นะครับก็ไม่ได้มีการปรับอะไรเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับผมก็ยังมองว่าตัวของ Beast หน้า patch นี้มันก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ตัวต่อมานะครับตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายที่มีการปรับนะฮะนั่นก็คือตัวของ War Machine นั่นเองนะครับสำหรับ War Machine เนี่ยนะครับ patch นี้ก็ได้มีการ nerf นะครับในส่วนของการลด damage นะครับการเพิ่มเวลา cooldown นะครับก็ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะสำหรับ War Machine นะครับผมเกลียดมากเลยตัวนี้นะฮะแม่งเป็นตัวที่แบบยิงโคตรไกลอ่ะนะครับ ulti ของมันแม่งแรงชิบเป่งเลยนะฮะแล้วแม่งยิงไกลด้วยนะครับแล้วก็เข้าถึงตัวมันได้ค่อนข้างยากนะฮะก็ผมก็นึกอยู่เหมือนกันนะว่าตอนไหนแม่งจะ nerf สักทีนะฮะจน patch นี้แม่ง nerf จนได้นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ War Machine นะฮะซึ่งตัวของ War Machine เนี่ยนะครับเขาได้มีการปรับในส่วนของ skill ultimate skill ของเขานะครับก็คือ skill ที่ 4 นั่นเองนะครับที่มันยิง ลูกระเบิดทิ้งลงมาเนี่ยนะครับมีการเพิ่มเวลา cooldown ของ skill ที่4นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับ40 37.5 35 วินะครับถูกปรับมาเป็น 45 42.5 แล้วก็ 40 วินะครับเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5 วิเลยทีเดียวนะครับสำหรับ cooldown ของ skill ulti ของเขานะครับแล้วก็มีการ ปรับโบนัส damage นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับ120 150 180% นะครับถูกลดลงมาเหลือแค่ 120 140 แล้วก็ 160% นะครับเรียกได้ว่าลดลงมาประมาณ เท่าไหร่วะ 20% เลยนะครับสำหรับโบนัส damage ของ skill ultimate skill ของเขานะฮะบอกได้เลยว่า patch นี้นะครับตัวของ War Machine เนี่ยนะครับ ulti มันเบาลงแล้วก็ cooldown นานขึ้นแน่นอนเลยนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะโอเคก็จะมีการปรับอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ 5 ตัวที่ผมเอ่ยไปของ patch ล่าสุดนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปการปรับสมดุลฮีโร่ patch ล่าสุดนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะนะครับโอเคครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ